สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สำหรับคนที่มีปัญหาส้นเท้าแตกแบบง่ายๆแล้วก็เห็นผลด้วยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมตัวแรกที่เราจะต้องใช้ก็คือเบกกิ้งโซดาค่ะเบกกิ้งโซดาก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นโลตัสบิ๊กซีแมคโครสำหรับเบกกิ้งโซดาเขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยขจัดพวกคราบต่างๆให้หลุดออกได้อย่างง่ายนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มเนียนยิ่งขึ้นด้วยค่ะเบกกิ้งโซดาเราก็จะใช้ 1-2 ช้อนชาค่ะถ้าทำเยอะก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอีกนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือเจลวาสลีนค่ะเจลวาสลีนเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะแล้วก็ช่วยทำให้พวกรอยแตกต่างๆหลุดออกได้อย่างง่ายเลยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะเจลวาสลีนเราก็จะใช้1ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายเราจะใช้มันฝรั่งค่ะถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมะนาวหรือว่าใช้เป็นน้ำมะเขือเทศแทนนะคะสำหรับมันฝรั่งเขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยทำให้ผิวนุ่มเนียนด้วยนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับมันฝรั่งก็ให้เรานำไปล้างให้สะอาดหลังจากนั้นก็นำไปขูดหลังจากที่ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เราคั้นเอาเฉพาะน้ำของมันฝรั่งนะคะ หลังจากที่เราคั้นเอาน้ำของมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็ใช้น้ำมันฝรั่ง 1-2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนวิธีการทำนะคะขั้นตอนแรกเลยก็ให้เรานำเท้าไปแช่ในน้ำอุ่นหรือว่าน้ำธรรมดาประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อหรือว่ารอยแตกนุ่มลงหรือว่าอ่อนลงค่ะหลังจากที่เราแช่เท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เรานำส่วนผสมมาทาที่ส้นเท้าแตกของเราได้เลยค่ะ ก็ทาให้ทั่วส้นเท้าของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ขัดๆให้ทั่วค่ะ สูตรนี้ก็ยังสามารถใช้ทาหลังเท้าของเราได้ด้วยนะคะหรือว่าพวกหลังมือก็ได้นะคะหรือว่าพวกรอยจุดด่างดำต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสูตรนี้ก็จะช่วยทำให้พวกรอยดำต่างๆแลดูจางลงด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกหรือว่าขัดออกนะคะ
หลังจากที่ล้างเท้าด้วยสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะรู้สึกว่าส้นเท้าของเราจะนุ่มแล้วก็เนียนขึ้นมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทาครีมบำรุงหรือว่าทาวาสลีนบำรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ